สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kit in Life Channel วันนี้คิตตี้ชวนทุกๆท่านมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นกอล์ฟในผู้สูงอายุ กอล์ฟไม่ได้เป็นเพียงกีฬานะคะ กอล์ฟคือเพื่อนแท้ยามเกษียณค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมคุณคิตตี้เริ่มมาเล่นกอล์ฟเมื่อวัย หกสิบสอง มันดียังไงคะ กอล์ฟช่วยอะไรคุณคิตตี้บ้างคะ ตามมาดูกันค่ะ วันนี้เพิ่งกลับมาจากการไปตีกอล์ฟ รู้สึก enjoy happy สนุกสนาน มีความสุขมากค่ะ หลายคนอาจมองว่ากอล์ฟเป็นกีฬาของคนมีเวลา หรือคนมีเงินค่ะ แต่สำหรับคิตตี้ กอล์ฟคือเพื่อน เพื่อนที่อยู่ด้วยในวันที่เหงาค่ะ วันที่เรามีความสุขและวันที่ร่างกายไม่คล่องเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่คุณสามีผ่าตัดหัวเข่ามา สองสาม เดือน ก็ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกตินะคะ คิตตี้จับไม้กอล์ฟครั้งแรกเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่เคยจับอีกเลย เพิ่งมาเริ่มที่จะเล่นเป็นเพื่อนสามีก็ตอนอายุ หกสิบสอง นี่แหละค่ะ คือหลังจากที่ขายกิจการออกไปหมดแล้วค่ะ เราก็มาจับงานทางด้านโซเชียลมีเดีย
That was a good hit.
แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่นทำขนมเค้ก ทำสวน ซึ่งก็ดึงเวลาหมดเลยค่ะ ทั้ง เจ็ด วัน แต่มานั่งคิดๆดูแล้วค่ะ สามีของเราเนี่ยคงอยากได้เพื่อน แต่ด้วยความเกรงใจที่เรางานยุ่งทุกวันเขาก็ไม่เคยเอ่ยปากนะคะ แต่เพียงปรารภว่าเขาอยากไปตีกอล์ฟหาเพื่อนสักคนนี่นะ ถ้าเธอไปตีกอล์ฟเป็นเพื่อนฉันนะ โอ้โห ชีวิตนี้มันคงสมบูรณ์แบบและมีความสุขมาก <laughs> ทีแรกก็ฟังผ่านๆค่ะ แต่เอ๊ะ เรื่องหัวเข่าของเขานี่มันไม่กลับสภาพเดิมสักที เขาก็ยังเดินขากระเพกตลอด เนื่องจากไม่ค่อยได้ออกกายบริหารเท่าไหร่ค่ะ คือเขาก็จะนั่งเยอะทั้งวันดูทีวีทั้งวัน ก็เลยนั่งนึกค่ะว่า เอ๊ะ อย่างนี้ไม่ได้แล้ว เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยลองเกริ่นนำดูว่า เออ บางทีฉันอาจจะออกไปตีกอล์ฟเป็นเพื่อนเธอนะ โอ้โห เชื่อไหมคะ เพื่อนๆเขาดีใจมากเลยค่ะ เราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เออ นี่คือครอบครัวของเราเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานเยอะมาก ไม่เคยให้เวลาเขา ตอนนี้มันเป็นโอกาสแล้วนะที่เราจะได้มีกิจกรรมร่วมกัน เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขนะคะ ที่เห็นเขายิ้มแล้วเขากระฉับกระเฉงค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเขาเดินไม่กระเพกเลยค่ะ เขาลืมความเจ็บปวดที่หัวเข่าไปเลยค่ะ จะเห็นว่ากีฬากอล์ฟนะคะ สอนให้คนเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ลูกมันไม่ไปตามใจก็เตือนใจว่า เออ ชีวิตมันก็เป็นแบบนั้นเอง เราก็ควรจะยอมรับกับปัจจุบันขณะค่ะ มันไม่มีอะไรที่แน่นอน มันไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตค่ะ
Wow, that's a good shot.
คนที่อยู่ข้างกายสำคัญมากนะคะ กำลังใจสำคัญมากค่ะ วันนี้คุณสามีตีดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีภรรยาคู่ใจค่ะ มาตีด้วย แล้วก็ให้กำลังใจค่ะ ออกเสียงยูฮู ออกเสียงว้าว เขาเองก็มีความสุขค่ะ ที่ได้ยินเสียงของเรากระตู้หูแบบนั้น และวันนี้เราก็เป็นคู่หูที่ดีมากค่ะ คอยอำนวยความสะดวก เก็บลูกที่หายไปค่ะ แถมวันนี้ยังได้กำไรมาด้วยนะคะ ทำลูกหายไปสามลูกค่ะ
Wow.
คุณคิตตี้ก็ค้นหามาครบเลยค่ะ สามลูก แต่ไม่ใช่ลูกของเรานะคะ เป็นลูกของคนอื่นที่เขาทำหายไว้ค่ะ เชื่อไหมคะเพื่อนๆ เรานะไม่ได้ตีเยอะแยะอะไรนะ เราช่วยอำนวยความสะดวกนะ แล้วเห็นคนที่เรารักเขามีความสุขเนี่ย โอ้โห มันอิ่มใจนะคะ มันมีความสุขค่ะ เราจะเห็นว่ากอล์ฟเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพียงกีฬาจริงๆนะคะ มันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเข้าสู่วัยเกษียณเนี่ยค่ะ หลายสิ่งในชีวิตเนี่ยมันก็เริ่มที่จะช้าลงค่ะ เดินก็ช้าลง แต่ว่าใจเราเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดเดินนะคะ กอล์ฟจึงกลายเป็นเพื่อนที่พาเราออกจากบ้านสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะหลังจากการที่ตีกอล์ฟมาระยะหนึ่งเนี่ยนะคะ
Wow. นี่
จะเห็นว่ากล้ามเนื้อต่างๆรู้สึกมันแน่นมันกระชับขึ้นค่ะ
Wow, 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 wow.
วันนี้นะคะ โอ้โห คนเชียร์ล้นหลามสนามเลยค่ะ
อ่ะฮะ
การเดินในสนามกอล์ฟวันละหลายๆกิโลเมตรเนี่ยนะคะ หรือว่าหลายไมล์เนี่ย ช่วยให้หัวใจทำงานดีขึ้นนะคะ
Almost to the hole.
วันนี้เสียงเชียร์จากคุณภรรยาลั่นสนามไปหมดเลยนะคะ ทำให้ลืมความเจ็บปวดหัวเข่าไปเลยค่ะเขามีความสุขแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ
ดู
ว่าวันนี้เขาตีดีจังเลย
I got a good drive, but this is what they call a par three.
ในระหว่างที่เขาเล่นไปด้วย เขาก็สอนเราไปด้วยค่ะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร การที่เราได้อยู่กลางธรรมชาติค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์ และอยู่ท่ามกลางสีเขียวค่ะ ช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย ลดฮอร์โมนความเครียดไปได้กอล์ฟเป็นกีฬาที่ฝึกสมาธิและสติที่ดีมากเลยค่ะ
เยอะเลยค่ะ
เพราะว่าต้องใช้สมาธิสูงจริงๆค่ะ การจดจ่อกับลูก ตีอย่างมีจังหวะค่ะ
Very good.
เป็นการฝึกสติในชีวิตประจำวันได้ดีทีเดียว
ช่วย
ชะลอความเสื่อมของสมองด้วยนะคะ เพราะว่าการคิดคำนวณระยะประเมินสถานการณ์ การตัดสินใจว่าจะใช้ไม้ไหนอย่างไร ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองได้ดีมากค่ะ และทุกครั้งที่ลูกไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย เราก็บอกว่าให้ฝึกการให้อภัยตัวเองค่ะ เราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้งทุกเวลา เห็นไหมคะ ได้ฝึกสายตาด้วยนะคะ เอ๊ะ ลูกมันไปไหนนะ มันตีดีนะ แต่ว่าลูกหายค่ะ เราก็ได้โอกาสค่ะ ช่วงนี้ก็นำเสนอตัวเองเลยค่ะ เธอไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยหาลูกให้ เธอมีฉันอยู่ทั้งคน <laughs> เห็นไหมคะว่ากอล์ฟช่วยเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจเราเลยค่ะ สรุปค่ะ การเล่นกอล์ฟช่วยให้เราได้ขยับร่างกาย การเดินเยอะๆเนี่ยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ บำรุงข้อช่วยเรื่องของการทรงตัว และลดความเสี่ยงโรคหัวใจความดันเบาหวานอื่นๆอีกมากมายค่ะ แถมยังได้ฝึกสมาธิและลดความเครียดอีกด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมวิดีโอนะคะ คิตตี้ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายค่ะ ที่จะทยอยเผยแพร่ให้ทุกๆท่านได้ชมและมีประสบการณ์กันค่ะ ในหลายแง่มุมของชีวิตของผู้สูงอายุในอเมริกามาพูดคุยให้กับพวกเราได้มีประสบการณ์กันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้ายังไม่ได้ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Kit in Life เพื่อให้คิตตี้มีกำลังใจในการทำวิดีโอดีๆ น่าสนใจมาสู่สายตาของทุกๆท่านอีกค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เมื่อมีคลิปดีๆออกมาก็จะได้ทราบกันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันอีกค่ะ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ